นี่นะครับ เชียงรากน้อยนะครับเชียงรากน้อย เรา จะสุดยอดนะครับ ของ การประหยัดต้นทุนลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ได้ผลผลิตสูงนะครับ ดูนะครับ ดูการออกรวงนะครับ ออกรวงครับ แล้วก็ฉีด ไปได้เนี่ย ใช้ยาไล่แมลงแค่คนเดียวเองนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดที่ รุ่งทองของไทยนะครับ เป็นข้าวสวยรุ่นกขห้าสามครับเป็นพันธุ์ข้าว ครับที่ สูงสม่ำเสมอครับ สารอาหารมีครบครับ สารอาหารมีครบ เสียงรถไฟนะครับเราอยู่ใกล้เชียงรากนะครับ ก็จะใกล้สถานีรถไฟ ดูนะครับ ข้าว ยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่คือกำไรที่ ลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับให้ชาวนาก็จะได้มีรอยยิ้มกันอย่างเต็มที่สักที ครับเราประหยัดต้นทุนกันจริงๆนะครับ มาลดต้นทุนเราใช้อินทรีย์ชีวภาพมาช่วยเราได้ผล จากแคนาดาครับสูตรจากแคนาดาสุดยอดครับ ลงสวยนะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ มีความสวยงดงามครับจาก คราวที่แล้วที่เรามาจุดตั้งตอนถึง เก็บเกี่ยว สวยนะครับ สุดยอดแล้วครับปลายซีนาโนจากปลายซีแทนกับ แย่งกันออกเลยนะครับ